สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับสำหรับถอดไส้กรองน้ำมันเครื่อง อันนี้ผมจะใช้ไว้สำหรับถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ของ Toyota Mighty X นะครับ ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมจะเอาโซ่จักรยานนะครับ วัดกับตัวไส้กรองนะครับ ให้พอดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเชื่อมไปเลยนะครับ เชื่อมสองหูไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นเหล็ก จะใช้โตก็ได้ใช้ตัวเหล็กตัวเล็กก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ขอให้เชื่อมทั้งสองฝั่งนะครับ เชื่อมทั้งสองฝั่งเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นหัวน็อตตัวผู้นะครับ เชื่อมลงไปเลยนะครับ เพื่อไว้ใช้ประแจขันนะครับ นี่นะครับ เอาประแจขันตรงนี้ก็จะถอดไส้กรองข้างล่างได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เอาไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สวมเข้าไปแล้วก็วัดดูนะครับ แล้วก็เชื่อมผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าในจังหวะถอดนะครับ จังหวะถอดของกรองน้ำเครื่องเราต้องก้มลงไปสอดข้างใต้นะครับ ของตัวเครื่องนะครับ ก้มลงไปสอดแล้วก็หมุนออกนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีตัวนี้คือลำบากมากนะครับ ไม่งั้นก็ต้องมุดใต้ท้องรถนะครับ และใช้โซ่ขันนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยมีมุมขันนะครับ ผมก็เลยประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ว่าจะเอาไว้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องของ Toyota Mighty X นะครับ จะเปลี่ยนถ่ายในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ผมด้วยนะครับ คลิปหน้านี่ ผมจะพาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องของ ไมตี้เอ็กซ์ นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ